เป็นบางชอบนะ โอ้แต่แบบ ตัวเลอร์แล้วก็ห่อไว้อย่างนี้หรอ ให้มันห่อไว้อย่างนี้ห่อ
ต้องเอาถุงห่อมันไม่ร้อน
มันเป็นรูพลาสติก
ถ้าไม่ห่อมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้ป้าหนาให้ป้าหนาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นสองคนเนี่ยแหละ
ใหญ่ สุกหรือยังเนี่ย อันนี้ก็ นี่กินได้แล้วเหรอ น่าจะได้
กินสดก็ได้อะ
คุณเปียกลองดูสิ
ยาไหม
ฮะไม่มีครับนี่ไม่มี
มันจะขิมเคยกินแล้วกินสด
พ่อ ทั่วไปนะพ่อบิด
แล้วบิดตรงไหนอะ
ดูดูลูกแดงๆเข้มๆหน่อย
เหรอ
หวาน
เข้มก็ต้องนี่
ฮะได้เลยฮะ
แม่เอาไหม
โอ้สวยอะ
เอาไหม
มันจะออกฝาดๆนิดๆนะกัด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 ตามยาวฮะ
ไม่ฝัดละ
กัดตามยาว
เหรอ
ฮะถ้ากัดตามขวางมันจะฝาดๆนิด
อืม
ลูกแม่กัดตามขวาง
มีวิธีกิน
ฮะต้องกัดตามยาว อ่า
อืม
เอาเลยกิฟไปซื้อก็มาซื้อ
อะไรนี่น่าจะแก่กว่า
เฮ้ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวดิคิมถ่ายวิดีโออ่ะโอ้ถ่ายวิดีโออันเนี้ย เฮ้ยถ่ายให้คิมถ่ายได้นะ